ฉันชื่อนิตยาค่ะ ตอนนี้เป็นแม่บ้านแต่ก่อนเคยขายกับข้าว เดี๋ยวนี้ทำไม่ไหวก็เลยเป็นแม่บ้านแล้วอายุมากแล้ว
ครับแต่ก่อนหน้านี้ก็คือคุณป้าก็จะใช้ชีวิตออกจากนอกบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับมาก่อน
ใช่ออกไม่ได้ เพราะว่าปวดเข่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวด
ครับ
แล้วก็จะทำยังไง
ครับ
ก็จะไปซื้อยากินใช่ไหม
ครับ
มันก็หายชั่วครั้งชั่วคราวมันก็ไม่ดี
อยู่ในบ้านก็ต้องใช้ walker
ใช้ walker ใช่
ใช้ walker แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้
ไม่ ไม่ได้
ไม่ได้เลยอยากไปวัดไปวาก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย ไม่ได้ ไปเคยไปกับเพื่อน เขาก็เดินไปถึงไหนเรายังไม่เดินจนเดี๋ยวนี้เขาไม่พาไปไหนด้วยแล้ว เพราะว่าไปไม่ไหว
ครับตอนที่คุณป้ามีอาการปวดเนี่ยมันปวดแบบไหนครับเข้าห้องน้ำห้องท่า
โอ้ยปวดทรมาน ต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แล้วนอนแข็งอย่างเงี้ย ยกไม่ได้นะ ยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย
ครับ
วางค่อยๆ ไม่ใช่จะลุกง่ายๆ ค่อยๆประคองตัวเอง
โอ้โหอาการหนักมากเลยนะครับ
โอ้โหร้องไห้เลยอ่ะ
ครับ
บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
อ๋อมันมีบวมลงข้างล่างด้วยเหรอครับ
บวมเลยเนี่ยบวมหมดเลย บวมข้างนี้
อื
ที่มันปวดมากข้างนี้ไม่เท่าไหร่แต่ข้างนี้มันปวดมากไงข้างซ้ายเนี่ย
ม ครับ อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ ป้าก็ซื้อยามาทานนะแต่แล้วมันก็ไม่หายป้าก็เลยเปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ ครับ
ลองยี่ห้อดีบูนดูซิแม่ก็ซื้อมากินแค่
ครับ ครับตอนนั้นตัดสินใจซื้อไปหนึ่งกล่องก่อนลองทานดู
หาหนึ่งก่อนค่ะ
ว่าจะดีไหม
พอทานไปวันแรก ก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะเอ๊ะมันดีเนี่ย
ครับ
มันไม่ปวดแล้ว
รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ
เราไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วไม่ต้องอะไรแล้ว
วันที่สองแสดงว่าทานไปแค่สองซองเองนะครับเพราะหนึ่งกล่องมีห้าซองทานไปแค่สองซองอาการเบาขึ้นเลย
สองซอง เบาขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็ เอ๊ะ เราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้ว ก็เดินสบายแล้วออกไปข้างนอก คนก็ถามว่า
ออกไปข้างนอกได้เลย
ออกไปข้างนอกเลย คนเขาก็ถามว่า เอ้า ไหนว่าไม่สบายบอกโอ้ยค่อยชั่วแล้ว
ครับ
เอาเป็นกินอะไรเขาก็ถามนี่แม่บอกก็กินน่ะยาเนี่ยป้าก็ไม่รู้สีกล่องสีเขียวๆเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่ายี่ห้ออะไรไม่รู้
ครับ ครับดีบูล
ว่าสั่งเขามากินเราก็ไม่รู้ไงจำไม่ได้
อืม ครับ แล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีก
สั่งอีกสองกล่อง
สั่งอีกสองกล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะๆนะครับแล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะเพราะมั่นใจ
ทานต่อเนื่อง
นะครับมั่นใจที่สินค้าดีบูลเนี่ยมันช่วยอาการต่างๆเหล่านั้นได้
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ไปถ้าเปิดไปผ่าเข่าก็ยิ่งเป็นใหญ่ใช่ไหม
ครับ
เราไม่ไปหรอกเราก็ไม่ค่อยมีเงินเราก็กินเนี่ยดีกว่า
ฮะ ครับ
มันแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่า
ครับ คุณป้าครับมีความรู้สึกยังไงที่เรามีอาการหนักขนาดนั้นแล้วรู้สึกกินแล้วตัวนี้ดี
แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่ก็เลยแนะนำให้น้าชายน่ะ
<laughs> ครับให้น้าชายอีก
ให้น้าชายอีกหรือน้าสาวก็จะสั่ง
ครับผม ครับ
คนอื่นก็ เราไม่เชื่อใครแล้วเราก็เชื่อดีบูนเนี่ยตอนเนี้ยกินอ่ะ
ครับ ใช่เพราะเราทานเองเป็นเองทานเองแล้วมันดีขึ้นจริงๆ
เป็นเองใช่
นะครับ
แฟนยังบอกเออเก่งดีเนาะหายไวลูกมันก็ยังไม่เชื่อเลยบอกอ้าวจริงนะเนี่ย
อืม
ก็บอกกับลูกอยู่
ครับคุณป้ามีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่ครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นอยู่เนี่ยแนะนำนิดนึงครับ
ก็จะแนะนำเช่นว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ย
ครับ
เส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวเอวอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลยเนาะ
ดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลย
กินไปเลย
นะครับผมดูนิดนึงนะครับนี่โอ้โหเดินได้สบายเลย
เนี่ยเดินได้สบายไหมเนี่ย ไม่ต้องแต่ก่อนนี้โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ไหวเลยอ่ะเดี๋ยวนี้สบายมาก
เออ ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับจากที่ต้องถือ
ได้
walker ตลอดไม่กล้าออกนอกบ้านแต่ตอนนี้ลุกเดินได้สบายเลย
ใช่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  ค่ะคนก็ยังคิดว่าไอ้คนแถวนี้ก็เห็นเอ้าป้าหายแล้วเหรอบอกหายแล้ว
โอ้โห ครับแนะนำให้คนที่มีอาการทานได้เลยเนาะ
ค่ะทานได้เลยเชื่อเถอะ
ทานได้เลย ครับ
ไม่ต้องไอ้นั่นไม่ต้องลังเลใจทานเลยดีบูนนี่ดีที่สุดดีบูนดีบูนเนี่ยดีที่สุด
โอ้โห นี่สุดยอดวันนี้จะมารีวิวในส่วนของดีบูนผงนะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับรูปกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งปรับปรุงใหม่นะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยทานแบบกล่องเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมั่นใจได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าสารสกัดยังคงเหมือนเดิมนะครับ บางท่านอาจจะเรียกว่าดีบูนดีบูนเด้นะครับก็คือตัวเดียวกันนี่แหละครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ในส่วนของสารสกัดข้างกล่องนะครับก็ระบุไว้ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับมีสารสกัดถึง7ชนิดนะครับเข้มข้นนะฮะสารสกัดนวัตกรรมนะครับเพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้เลยนะครับ เลขที่อย.นะครับระบุไว้ชัดเจนนะครับสถานที่ผลิตและจัดจำหน่ายนะครับก็ระบุไว้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวันนี้ดีบูลจะสามารถจะช่วยเรื่องกระดูกและข้อของท่านได้อย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับข้อเข่าอักเสบนะครับ เสียงดังในข้อก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับเสียวแป๊บตามข้อนะครับก็วันนี้ก็ช่วยได้ข้ออักเสบต่างๆช่วยได้หมดเลยนะครับเส้นตึงนะครับกระดูกทับเส้นก็ช่วยได้เช่นเดียวกัน นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ1กล่องมีทั้งหมด5ซองนะครับ1กล่องมีทั้งหมด5ซองก็สามารถที่จะชงทานหลังอาหารเช้านะครับเพียงวันละ1ซองเท่านั้นนะครับ ก็ 1-2 กล่องนะครับก็อาการของท่านก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นให้ท่านมั่นใจได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้เราจัดจำหน่ายมาแล้วเกือบ10 ปีนะครับมีลูกค้าที่ทานแล้วดีขึ้นแล้วก็เกิดการบอกต่อซื้อซ้ำนะครับแล้วก็ให้ความมั่นใจกับดีบูลของเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านลองเปิดใจนะครับในส่วนของการใช้ดีบูลในการที่จะช่วยฟื้นฟูดูแลอาการกระดูกของข้อของท่านเองและคนที่ท่านรักนะครับ
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุนโดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา